สวัสดีครับ นี่เราจะมาทำการตรวจสอบใบหน้าว่าเขาใส่ mask หรือเปล่าครับ โดยโค้ดนี้ผมได้ดาวน์โหลดมาครับเป็นโค้ดการตรวจจับใบหน้าสองบรรทัดแรกก็คือ import numpy แล้วก็ ซี วี สอง นะครับ ตามระบบของ Open ก็บรรทัดที่ สี่ นี้คือ load นะครับ cascade classifier ของใบหน้านะครับ face dot xml ก็บรรทัดที่ ห้า นี้ก็เป็น eye นะครับ เป็นลูกตานะครับตรวจจับดวงตาครับสองอันนี้จะเป็นโมเดลที่ training ครับเป็น dataset ที่ training เอาไว้นะครับ แล้วก็บรรทัดที่ เจ็ด ก็จะโหลดรูปของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ resize ให้เหลือ สี่ร้อยแปดสิบคูณหกร้อยสิบ จะได้ไม่ล้นจอตรงนี้นะครับ แล้วก็บรรทัดที่ เก้า ก็คือ convert สีนะครับ ให้กลายเป็นสีอ่า grayscale นะครับ เพื่อให้เขามาทำการเทียบสีกันนะครับ แล้วก็ตั้งแต่บรรทัดที่ สิบสอง ถึง สิบห้า นี่ก็คือเป็นโค้ดในการ detect นะครับ ตานะครับ ว่ามีว่าในภาพนี้มีตาหรือเปล่านะครับ ถ้าพบว่าในภาพนี้มีตาก็ให้พิมพ์คำว่า detect eye ออกมานะครับ ยังยังไม่ให้วาดรูปนะ นี่คือบรรทัดที่ สิบเจ็ด นี่ก็คือให้ detect ว่าในนี้มีใบหน้าของคนอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีใบหน้าของคนอยู่ก็ให้ detect ให้พิมพ์คำว่า detect face แล้วก็ให้วาดสี่เหลี่ยมนะครับครอบเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับ image ปึ๊บนะครับอ่านะครับ ผลผลจากการรันนะครับเอ่อก็คือพบมีพบลูกตานะครับ แล้วก็ face นะครับ ตามที่ output ออกมา ทีนี้ถ้าเราใช้เราจะเปลี่ยนไปอีกรูปหนึ่งนะครับ เป็นรูปนี้นะครับ เป็นรูปมีใส่ mask นะครับ อ่ะตัวสองปึ๊บ อ่ะค้นพบลูกตานะครับ แต่ว่าเนื่องจากมีการปิดหน้าไว้นะครับ ก็เลยตรวจสอบใบหน้าได้ไม่ครบ ทีนี้เราก็จะสร้างเงื่อนไขครับเพิ่มเติมนะครับ เช็คกับศูนย์เช็ค face เท่ากับหนึ่งครับ นี้นะครับเราก็จะครับอ่าเท่ากับศูนย์ครับ และนี่ก็คือพบลูกตานะครับ ก็จะเป็น detect eye กับหนึ่งก็ ส่วนนี้ก็ detect detect face นะครับ เท่ากับหนึ่งครับ เมื่อเมื่อพบลูกตาแล้วก็ให้ให้ตัวแปร detect eye เท่ากับหนึ่ง เมื่อพบหน้าก็ให้ detect face เท่ากับหนึ่งนะครับ นี้ก็เราจะเราจะมาตรวจสอบว่าใส่ mask หรือเปล่านะครับ ก็ if นะครับ detect เท่ากับครับก็คือเจอลูกตานะครับ และ detect face เท่ากับศูนย์ก็คือหน้าปิดไว้นะครับ แล้วเราก็จะให้ print thanks for wearing mask นะครับ ปึ้ง อ่า thank you for wearing นี่เอารูปรูปแล้วถ้าเป็นรูปเดิม ใส่หน้ากากนะครับ อ่ะรูปเดิมที่ไม่ได้ใส่หน้ากากก็ไม่ไม่ได้ขึ้นข้อความนี้ เพราะงั้นก็ลองใส่ไปอีกเงื่อนไขหนึ่ง เป็นพบลูกตาแล้วก็พบใบหน้า แสดงว่ายังไม่ได้ใส่ครับหน้ากากนะครับ ก็ please นะครับ กรุณาสวมหน้ากากด้วย อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ กรุณาสวมหน้ากากด้วย แต่ถ้าเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับ ภาพหนึ่งที่ใส่หน้ากากแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ใส่หน้ากากครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็คือการตรวจสอบ อ่า AI นะครับ ของคนสวมหน้ากากหรือเปล่าครับ แล้วก็จะประยุกต์เอาโค้ดนี้ไปใส่ไว้ใน เปลี่ยน เปลี่ยนจาก imread เปลี่ยนเป็นการนำเข้ากล้อง กล้องแทนครับ ขอบคุณมากครับ